ดักอยู่ตรงนี้นะครับดักอยู่ตรงนี้แหละ
เนี่ย
นั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยังอยู่ในบ้านยังอยู่ในบ้านนะครับระวังรออยู่ในบ้านเลยมันต้องออกมา
อ๋อเนี่ยเหรอ
ได้ยินเสียงตุ๊กตักตุ๊กตักอยู่ในบ้านเนี่ยใช่ในบ้านนี่แหละ
โอ้ย
เฮ้ยสี่คนได้ไงวะ
เออ ตีนู้นเงียบเลยอย่างเงี้ยเหรอ แม่งนะ
ไม่ไม่คุณคุณคุณอยู่ในวงไงคุณ
เฮ้ย
เอ้ยมัน
มีสี่ได้ไงวะ มึงมีตั้งสามตัวมึงก็มาลุมกูสิ ไอ้ห่า
เออถ้ามันไม่ผมว่ามันไม่ใช่สามตัวหรอกถ้ามันสามตัวมันมันกลุ่มคุณแล้ว
เหลือเหลือเท่าไหร่ละ
สองหนึ่งหนึ่งเงี้ยเหรอ
ไม่แน่ใจอะ
อาจจะหนึ่งสี่นะฮะหนึ่งหนึ่ง
ถ้ามันสามเออผมวิ่งล้าแล้วอย่างเงี้ย
มาละ เฮียละ สามนี่ไงมันมีสาม
มาขวานะสามตัวเลย
นี่ไง
คุณ
เห็นแล้ว
ได้สองก็เก่งแล้วผมมองตรงนะ
ผมว่ามันเห็นแล้วเชื่อไหม นี่ไงต้องเห็นนั่นน่ะ เอาวงอยู่ไหนวะ
ครับ
วงอยู่นู่นเหรอ อ๋อจบโอ้ยชนะเฉยอะไรวะ
ชนะเฉย มันโดนวงแดกตาย
อะไรวะตลกดีว่ะ
<laughs> ยังเทือน
ชนะเหรอ
เออ
<laughs> เหลือเชื่อ
โคตรฟุกเลยอะไรวะ
ชนะได้ไง